Prompt อธิบายกลไกการป้องกันและรักษามะเร็งจากเรสเวอราทรอลที่สกัดจากผลมัลเบอร์รี่ เรสเวอราทรอลเป็นสารประกอบโพลีฟีนอลชนิดหนึ่งที่พบได้ในพืชบางชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผลมัลเบอร์รี่ ซึ่งมีปริมาณเรสเวอราทรอลสูง และมีรายงานวิจัยหลายฉบับที่ระบุว่าเรสเวอราทรอลมีศักยภาพในการป้องกันและรักษามะเร็งผ่านกลไกต่างๆ ดังนี้ กลไกการป้องกันและรักษามะเร็งของเรสเวอราทรอล 1. ต้านอนุมูลอิสระ Antioxidant Activity เรสเวอราทรอลสามารถจับและลดปริมาณอนุมูลอิสระ Free Radicals ในร่างกาย ช่วยลดความเสียหายต่อ DNA DNA damage ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เซลล์ปกติกลายเป็นเซลล์มะเร็ง 2. ยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง Anti-proliferation เรสเวอราทรอลสามารถยับยั้งการทำงานของไซคลิน และ CDK ซึ่งเป็นโปรตีนที่ควบคุมวัฏจักรเซลล์ ทำให้เซลล์มะเร็งไม่สามารถแบ่งตัวและขยายตัวได้ 3. กระตุ้นกระบวนการอะพอโทซิส การตายของเซลล์โดยโปรแกรม เรสเวอราทรอลสามารถกระตุ้นให้เซลล์มะเร็งเข้าสู่ภาวะอะพอโทซิสผ่านการกระตุ้นโปรตีน P53 BAX และการยับยั้ง BCL2 ซึ่งเป็นโปรตีนต้านการตายของเซลล์ ทำให้เซลล์มะเร็งทำลายตัวเองได้ 4. ยับยั้งการสร้างเส้นเลือดใหม่ Anti-angiogenesis เซลล์มะเร็งต้องการเส้นเลือดใหม่เพื่อรับสารอาหาร เรสเวอราทรอลสามารถยับยั้งกระบวนการสร้างเส้นเลือดนี้ โดยการลดการแสดงออกของ VEGF Vascular Endothelial Growth Factor 5. ต้านการอักเสบ Anti-inflammatory เรสเวอราทรอลยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ COX-2 และ NF ซึ่งเกี่ยวข้องกับการอักเสบที่กระตุ้นการเติบโตของเซลล์มะเร็ง 6. ยับยั้งการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็ง Anti-metastasis ลดการทำงานของเอนไซม์ MMPs Matrix Metalloproteinases ซึ่งช่วยให้เซลล์มะเร็งเคลื่อนที่ผ่านเนื้อเยื่อ ส่งผลให้มะเร็งแพร่กระจายได้น้อยลง สรุป เรสเวอราทรอลจากผลมัลเบอร์รี่มีคุณสมบัติหลายด้านในการต้านมะเร็ง ทั้งในระดับการป้องกันก่อนเกิดมะเร็ง และในการยับยั้งการพัฒนาและแพร่กระจายของมะเร็งที่เกิดขึ้นแล้ว จึงเป็นสารจากธรรมชาติที่มีศักยภาพในการพัฒนาเป็นสารเสริมเพื่อการรักษามะเร็งในอนาคต